กองนี้ค่ะที่เราจะไปนะคะซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยที่จะถ่ายทำเปิดกล้องกันแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ลูบคมกามเทพค่ะอยู่ในลำดับที่ 4 ของซีรีส์ชุดนี้นะคะ ก็ได้อินดี้อินทัชประกบกับวาววานะคะ ซึ่งก็ไปติดตามบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะ จากคุณโสภิดาสุขันโทค่ะ
เพิ่งเปิดตัวซีรีส์อย่างเป็นทางการในงานเปิดวิกบิ๊ก3นะคะสำหรับซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดค่ะ ซึ่งเรื่องลูบคมกามเทพตอนนี้ก็ได้เดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำแล้วนะคะ ฉากที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในฉากใหญ่ของเรื่องค่ะ ที่พนักงานบริษัทคิวปิดฮัทจะจัดหาคู่ให้กับลูกค้าของพวกเขาค่ะ โดยการเข้าฉากวันนี้มี3สาวจากบริษัทคิวปิดฮาร์ทมาร่วมเข้าฉากถึง3คน คือเต้ยจรินพร น้ำตาลพิจักขณาและวาวานิชารีนางเอกของเรื่องที่มาร่วมขบวนการจัดหาคู่ให้พระเอก นั่นก็คืออินดี้อินทัชฉากนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มเข้ากับบรรยากาศงานเลี้ยงสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการจัดหาคู่เลยล่ะค่ะ ค่ะซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่วาวาและอินดี้อินทัชเนี่ยมาแสดงคู่กันเดี๋ยวเราไปคุยทั้งคู่ดีกว่าว่ามาเล่นละครด้วยกันครั้งแรกนั้นเป็นยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อง สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างมาเล่นละครคู่กันครั้งแรก
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างก็ ดีเกินคาดครับดีเกินคาดตอนแรกเราก็ยังมีเกรงๆกับวาบ้างครับ
ก็ดีเกินคาดเหมือนกันค่ะเพราะว่าวัน fitting เนี่ยก็อาจจะแบบ
ใช่
ยังไม่รู้จะเอ๊ะ pose ยังไงยืนยังไงก็ยังเกรงๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังจากเข้าคลาสแล้วครูซอก็เก่งค่ะคือทำให้เราแบบมองทิศทางการแสดงไปในแนวเดียวกันเข้าใจในแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าฉากปุ๊บเราก็จะแบบฟังกันจริงๆตอบกันจริงๆมันก็เลยแบบดีมากค่ะ
เสน่ห์ของลูบคมกามเทพเรื่องของพวกเรานี่เสน่ห์อยู่ตรงไหนคะ
ดูจากน่าจะเป็น costume ครับเราแต่งเต็มกันมา <laughs> นี่คือเสน่ห์ของลูกของกามเทพครับ <laughs> ครับก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีความเซ็กซี่พอสมควรแล้วเราก็เป็นตำรวจสากลที่เข้ามาสืบคดีอะไรอย่างนี้ใช่ครับก็จะเป็นเสน่ห์ของจะเป็นเรื่องของบูมากกว่าครับ
จริงๆเรื่องมันก็เข้มข้นตรงที่ว่าเราไม่ใช่แบบอยู่ๆมาเจอกันล้มละเอะรักใสๆแต่มันเป็นแบบเรื่องราวที่เขามีปมมาที่แบบเขาไม่สามารถช่วยผู้หญิงที่ถูกจับไปได้แล้วเขาก็เลยพยายามมาสืบและบริษัทเราดันเป็นผู้ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นคนหลอกล่อผู้หญิงพวกนี้ไปมันก็เลยไม่ได้แบบมาเจอแล้วรักกันเลยมันก็จะมีต่างคนต่างมีความลับกันต่างคนต่างหาแบบไอ้นี่มีอะไรแอบซ่อนอยู่ฝั่งนี้ก็หาว่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่เพราะว่าพระเอกก็ไม่บอกว่าตัวเองเป็นแบบตำรวจไงเราก็จะแบบเลยแบบ มีชั้นเวลาเราเล่นก็จะแบบ สนุกค่ะ
ครับ ฝากแดเนียลกับกาลเกตด้วยนะครับลูบคมกามเทพก็เห็นจาก costume แล้วเนี่ย
ไม่ใช่โรมิโอแอนด์จูเลียตนะคะ
จะมี <laughs>
เป็นลูกคมกามเทพ
อะไรให้น่าติดตามก็ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราให้สองคนนี้ไปถ่ายละครกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับลูบคมกามเทพนะคะ ก็เป็นซีรีส์ลำดับที่ 4 ในซีรีส์เดอะคิวปิดบริษัทรักอุตลุดนะคะ ซึ่งได้พี่สงธนาธรนั้นมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับค่ะ ซึ่งค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันก็เตรียมจะลงจอให้แฟนๆได้ติดตามกันภายในปีนี้ค่ะโสภิดาสุขันโทรายงาน